ก็สวัสดีครับท่านอาจารย์ที่เคารพนะครับ ผมนาย Sanisikharin Phahanphap ครับ รหัสนักศึกษา ห้าหกหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์หนึ่งหกสี่ นะครับ วันนี้ผมจะมาสร้างฟอร์มสินค้านะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างกันเลยนะครับ ก็มาที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ New Project นะฮะ ตรงนี้ก็เลือกเป็น Windows Form Application นะครับ จะได้หน้าเป็นหน้าต่างฟอร์มขึ้นมาครับ เราก็เริ่มสร้างกันเลยนะครับผม กล่องเครื่องมือนะฮะ อันแรกครับใช้ Label นะครับ สร้าง แล้วก็เอามาคลิกครับผม เอาหายไปไหนล่ะ อยู่แถวนี้นะครับ เอาอยู่นี่ฮะ ก็สร้างเลยนะฮะ อ่าก็จะมีอะไรเปลี่ยนชื่อนะฮะ ก็จะเป็นสินค้านะครับ ตามโจทย์ สินค้านะครับ สินค้านั้นเราก็จะมีนะฮะ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ รหัสชื่อจำนวนนะฮะ แล้วก็ราคานะครับ แล้วก็ สร้างมาเลยนะฮะ รหัสชื่อจำนวนราคาต้องมีสี label นะ สี label นะฮะ ตรงราคาครับเราก็จะมีหน่วยนะฮะ มีหน่วยของมันหน่วยเป็นบาทแล้วก็จำนวนชิ้นนะเอ่อ จำนวนชิ้นนะครับ ก็ ใส่ชื่อเข้าไปเลยครับ กดที่แท็กนะครับรหัส ช่องแรกคือรหัสนะครับ ต่อไปช่องที่สองนะครับ จะเป็น ชื่อนะครับ ชื่อของสินค้าชื่อนะครับ ช่องที่สามนี่ จะเป็นจำนวนนะครับ ช่องสุดช่องที่สี่นะฮะ ตัวที่สี่นี้จะเป็นราคาสินค้าราคานะ ราคาต้องมีหน่วยนะ เราจะหน่วยของจำนวนก็จะเป็นชิ้นฮะ เอากี่ชิ้นนะครับ ราคานี้เราใช้เป็นบาทนะฮะ เรียบร้อยนะฮะทีนี้เราได้นี่มาแล้วเราจะเพิ่มเอ่อ text box นะครับ text box ก็มาที่ text box นะ ต่อใส่เลยนะครับผม ก็วางครับ ง่ายๆครับ ก็วางเลยครับ ก็วางเลยนะครับผม ก็ท่านต่อไปนะครับ เราจะวาดปุ่มนะฮะ วาดปุ่ม ดูปุ่มนะครับ ปุ่มมาที่ text นะฮะ แล้วก็มาที่ button นะฮะ ปุ่มเราจะใช้สามปุ่มนะครับ ก็คือ ปุ่มคำนวณนะครับ เพื่อให้แสดงรายการนะ ปุ่มคำนวณ คำนวณนะครับ ปุ่มที่สองนะครับ ลืมก๊อปนะ ปุ่มที่สอง แล้วก็ปุ่มที่สามนะฮะปุ่มที่สองจะเป็นปุ่มลบนะครับ ปุ่มลบ แล้วก็มาแก้นะครับลบนะฮะ ปุ่มที่สามนะจะเป็นปุ่มจบนะฮะคือปิดหน้าต่างนะ เมื่อเราทำปุ่มเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาดูโค้ดกันนะครับ อ่าเอาเอาปุ่มแรกก่อนเลยครับปุ่มคำนวณนะฮะ ปุ่มคำนวณนะครับ เอ่อเป็น button หนึ่งนะครับ เราจะใช้คำสั่ง message box นะครับ พิมพ์ไปนะครับ เดี๋ยวมันขึ้นมา auto เลย message นะฮะ M E ฮะ M E S S ผมพิมพ์ผิดหรือเปล่าไม่ไม่ขึ้นนะ อ่าโอเคได้อยู่นะฮะ คำสั่งโชว์มาแล้วนะฮะ อ่าก็ใส่เลยครับ คำแรกคืออะไรสินค้านะฮะ สินค้านะครับ อ่านี่เราใช้เว้นบรรทัดนะครับ ใช้แอนนะฮะ ใช้แอนนะครับ สินค้าแอนนะครับ เราจะให้เว้นบรรทัดก็ใช้คำสั่ง วี บี นะครับ วี บี วี บี C R L ใหญ่ครับ แล้วก็ F ทีนี้เมื่อมันขึ้นบรรทัดใหม่ก็จะอีก ก็แลกเข้าไปครับอ่า อันนี้ และนะครับจะเป็นเอ่อของ text box หนึ่งนะครับ อ่ายางยางก่อนนะก็จะเป็น รหัสก่อนนะครับ ใส่คำว่ารหัส รหัสก่อนนะอ่าเปลี่ยน รหัสนะฮะ รหัสนะฮะแล้วก็ แอนนะฮะ อ่าอันนี้เราต้องตั้งนะฮะให้เป็น text box หนึ่งนะครับ text box หนึ่งครับ dot text นะครับ dot text นะฮะ ต่อไปนะครับ เราก็ใช้เว้นบรรทัดต่อไปนะครับ ก็จะใช้คำสั่งเหมือนเดิมครับ ง่ายๆครับก๊อปวางครับ ก๊อปวางไปเลยครับ นะฮะ อ่าเป็นนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเอ่อ รหัสแล้วก็ตามด้วยชื่อนะครับ ชื่อ อ่าเราจะเคาะนะครับเพราะให้มันเว้นช่องตอนโชว์สักหน่อยครับเพื่อความสวยงามนะครับ อ่าชื่อเสร็จแล้วนะฮะแล้วก็จะกำหนดว่าให้บล็อกไหนเป็นตัวโชว์นะ แล้วก็กำหนดเป็นบล็อกสองนะ text box สองก็ใส่ไปครับ T E X T text box สองนะครับ dot show นะได้ dot text นะขอโทษครับ dot text นะครับ ต่อไปนะครับ เราได้ text box สองแล้วนะครับ เป็นชื่อนี้แล้วก็จะ วี บี นะฮะ เพื่อเป็นบรรทัด เห็นว่ามีโค้ดผิดตัวหนึ่งนะฮะ มือไปโดนนะ คัดออกไป ได้ วี บี มาแล้วฮะแล้วก็ก๊อปวางเลยฮะ ง่ายครับ ก๊อปวางไปเลยครับ อันที่สามนะฮะจากชื่อแล้วนะครับ ชื่อนี้เราต้องเปลี่ยนนะฮะแล้วอันต่อไปก็เป็นจำนวนนะครับจำนวนเราก็ใส่เข้าไปครับจำนวน จำนวน นี่ครับจำนวนแล้วนะครับเป็น text อ่าเมื่อกี้ text box สองใช่ไหมฮะเราต้องใช้เป็น text box สามนะ เป็นจำนวนนะครับ อ่าเราละจำนวนแล้วครับ เราต้องมาใหม่ นะฮะ ในหลักการก็วางนะครับ ชื่อนะฮะ จำนวนเสร็จแล้วนะครับจำนวนตามด้วยราคานะครับ อย่าลืมนะครับว่าเราต้องเอ่อเว้นบรรทัดนะครับเอาคำสั่ง วี บี มาเลย คำสั่งเว้นบรรทัดนะครับ เราก๊อปมาวางเลยนะฮะ เราเว้นบรรทัดแล้วตามด้วยชื่อใช่ไหมฮะแล้วก็เมื่อกี้ text box สามไปนี่ก็จะเป็น text box สี่นะฮะ text box สี่นะครับ อ่าก็มีแค่นี้ครับ แล้วก็ปิดวงเล็บนะครับ อันนี้คือปุ่มแรกนะครับ ปุ่มแรก อ่าปุ่มแรกเสร็จแล้วทีนี้เราจะมาดูปุ่มที่สอง ปุ่มที่สองเขาใช้คำสั่งเอ่อ text box clear นะครับตาม text box ตามด้วยชื่อของมันนะว่าเป็น text box ไหน text box หนึ่งนะฮะแล้วก็ dot clear นะ นะฮะ text box หนึ่ง clear ต้องอ่าเรามีทั้งหมดสี่ text box นะฮะ box สองนะ ต่อไป text box สามนะฮะ แล้วก็ text box สี่นะฮะ อ่าอันนี้คือเราให้กดปุ่มเคลียร์นะครับ ปุ่มที่สองมันก็จะเคลียร์ออกทั้ง สี่ text box นะครับที่เราตั้งไว้ ปุ่มที่สองเสร็จแล้วนะครับมาดูปุ่มจบครับ ปุ่มจบเราจะใช้คำสั่งแค่คำสั่ง end นะ end นี่คือปุ่มจบอ่าทีนี้เราจะมาลองรันดูนะฮะ เดี๋ยวผมจะรันให้ดูเลยนะครับ นี่ครับไม่พบ error นะฮะดูนะครับรหัส หนึ่งสองสามนะครับชื่อนะครับ กู้ชื่อเป็นส้ม ส้มนะครับจำนวนหนึ่งนะฮะ ราคายี่สิบบาท คำนวณฮะนี่ครับ มาแล้วครับ สินค้านะครับรหัสหนึ่งสองสามสี่ชื่อส้มนะฮะ จำนวนตึ๊ดตึ๊ดชื่อ อ่านะครับชื่อนะฮะเรายังผิดอยู่นะฮะ ยังไม่ได้ต้องไปดูโค้ดฮะ เดี๋ยวนะครับรอสักครู่ เรามาแก้ไขกันนะครับ ก็ stop ไปก่อนครับมาดูโค้ดคำนวณใหม่นะฮะ โค้ดคำนวณนะฮะ จำนวนนะฮะอันนี้นะครับราคานะครับ ราคา เมื่อกี้เราไม่ได้ใส่ให้มันขึ้นตามหน่วยฮะเราต้องใส่ด้วยนะครับอย่าลืมราคานะครับ อ่า นะฮะ ชื่อนะฮะ อ่าตามด้วย text box สองใช่ไหมฮะ อ่าทีนี้มาดูนะครับจำนวนจะมีคำว่าราคาอยู่นะฮะ นี่ครับตรงหลังเทคนี้ฮะให้ใส่แอนเข้าไปนะครับ แอนเข้าไปก่อนครับแล้วตามด้วย ชิ้นนะครับเพราะว่าเป็นหน่วยของจำนวนนะตามด้วยชิ้นนะฮะ ชิ้นอย่าลืมใส่เครื่องหมายนะฮะให้ขึ้นนะเดี๋ยวนะ ทอดจะ error นะฮะ ชิ้นนะฮะใส่ชิ้น อ่านี่ฮะชิ้นโอเค นี่หลัง text box สี่ก็จะเป็น บาทนะฮะ นะครับ ชิ้นแล้วก็บาทนะฮะ จะรันดูอีกรอบหนึงแล้วกันนะ อ่ารหัสนะครับหนึ่งสองสามชื่อนะครับ นมนะฮะ นมนะครับจำนวนจำนวนเออหนึ่ง ราคาสิบห้าอ่าแล้วเรามาดูกดปุ่มคำนวณกันนะครับ อ่านี่ครับขึ้นแล้วครับผมเห็นไหมครับเอ่อสินค้าหนึ่งสองสามสี่ชื่อนมนะครับจำนวนหนึ่งชิ้นนะครับราคาสิบห้าบาทนะครับ ถ้าเราอยากให้สิบห้าบาทกับจำนวนชิ้นมันเว้นวรรคนะฮะให้เราเคาะเคาะนะฮะลองดูนะฮะเดี๋ยวผมจะรันให้ดูแล้วอ่ะลบออกครับทดสอบปุ่มลบคำสั่งลบลบออกหมดเข้าสั่งจบนะปิด โอเคถ้าอ่าเมื่อกี้หน่วยมันติดกับตัวเลขนะฮะ เดี๋ยวเราจะแก้กันนะครับ นี่ครับคำชิ้นนี่ฮะเคาะ นี่ครับเคาะแค่เคาะ บาทก็เหมือนกันเคาะ ครับผมโอเคครับ รันดูอีกรอบครับเพื่อความมั่นใจครับ ชื่ออะไรก็ไม่รู้ครับใส่มั่วไปก่อนจำนวน ราคาสองยี่สิบบาทอ่านี่ฮะ นี่ครับจะเห็นผลฮะมันจะเว้นระยะห่างนะครับผมกดโอเคครับสำหรับผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับครับสวัสดีครับ